ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้มีเซียนพระมากมายเลยนะครับแล้วก็ตลาดพระเครื่องแห่งของน้องแจ็คนะครับ เหมาไปแล้ว เรามีผู้จัดการแล้วงานเยอะมากนะครับติดต่อซื้อขายกันได้นะครับมาได้เลยครับ แงใหญ่ไอ้กำนันโอ้โหเลือกผิดอีกแล้วไอ้ยศไอ้ไม่ล่าสองคนเนี้ย อ๋อแล้วแล้ว
วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับนะณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้มีเซียนพระมากมายเลยนะครับแล้วก็ตลาดพระเครื่องแห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้ตลาดติดแล้วนะครับ นี่ครับมีเซียนพระและประชาชนรอบๆจังหวัดสิงห์บุรีนะครับใกล้เคียงนะครับวัดพิกุลทองนะครับนะนำพระเครื่องมาจำหน่ายกันมากมายนะครับอันนี้เป็นแผงของน้องแจ็คนะครับ เหมาไปแล้ว เรียบร้อย นี่ครับเหมากันไปแล้วนะครับนาพระที่นี่น้องแจ็คเหมาให้ให้พี่ไปแล้วนะครับนี่ ครับ โดนเท่าไหร่เนี่ย สองพันหกร้อย ตรงนี้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ถ่ายทอดสดให้ดูตอนนี้ไปแล้วนะครับพี่ช่วยล่อไปแล้วนะครับนี่ล่อไปแล้วนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับนะพระเป็นองค์ก็ขายนะครับน้องแจ็คบอกขายทั้งหมดนะครับเหมาขายก็ขายนะครับ ทำไมนั่งเซียวๆซีดๆอยู่คนเดียวเนี่ย ปวดฟัน ไปซ้อมที่ไปซ้อม นี่ครับนำพระเครื่องมาขายนะครับนาหลากหลายอย่างมากนะครับมาอุดหนุนก็ได้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับนะตอนนี้น้องแจ็คนะครับประจำการที่นี่แล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ อันนี้โต๊ะใคร อ๋อไอ้พัน พันย้ายอยู่ตรงนี้ ตรงไหนนะ เดี๋ยว อันนี้ของใคร ตี ตีใหญ่ อ๋อ ปุยแสวงหานะครับนี่โต๊ะประจำนะครับ นะเขียนชื่อไว้แล้วครับนะปุ้ยแสวงหานะครับตรงนี้ เราเป็นผู้จัดการแล้วสบายเรามานอนได้ผู้จัดการขายฝั่งนู้นเรามีผู้จัดการแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วทุกวัน วันไหนไม่มาได้คิดถึงมากเลยเนี่ยคิดถึงมากเลย นะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับตอนนี้นะครับนะเซียนพระติดกันแล้วนะครับนะติดแล้วนี่ครับเห็นไหมครับ นะเซียนพระมากมายนะครับมากันทุกวันนะครับนะถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะมีเซียนพระมาเยอะกว่านี้นะครับ อย่างวันนี้นะครับนะเป็นวันเสาร์นะครับนะเซียนพระเยอะมากนะครับมาติดต่อซื้อขายกันได้นะครับ พระเครื่องนะครับที่ผมจะเช่านะครับเป็นพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพระเครื่องทั่วไปนะครับของเก่านะครับเช่นหมากเงินเช่นหมากทองเหลืองนะครับนะมาติดต่อซื้อขายกับผมได้นะครับพระเครื่องพระบูชาวัดอื่นนะครับผมก็รับเช่านะครับไม่รับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อแพรอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะด้านหน้าเห็นไหมครับนะเซียนพระเยอะมาก เซียนพระเยอะมากนะครับติดต่อซื้อขายกันได้นะครับนะมาได้เลยนะครับ ไงผู้ใหญ่ไปกำนันโอ้โหเลือกผิดอีกแล้วจะยศจะจะเลื่อนยศลงไม่ได้เลื่อนยศขึ้นเลยนะ
เรื่องถูกๆพูด
เออ สงสัยพระที่แผงหมดแล้วมาเลือกหาเนี่ยดูแล้วเนี่ย หมด
หมดขายหมด หมดขายหมดขายกินหมดแล้ว
ขายกินหมดแล้ว อร่อยกันไหมล่ะสองคนเนี้ย
กินจนหิว
โอ้โหรอดเขาแล้วเขาแล้วเอาไก่เนี่ยมาเนี่ย
นี่ร้านป้าดม
อ๋อละร้านเจ๊ดมวันนี้ขาย
น่ากินนะ ก็อร่อยนะ
นะครับนะร้านเจ๊ดมนะครับขายส้มตำนะครับนะอาหารอีสานนะครับข้าวผัดก็ขายด้วยอันนี้ร้านเขาปะเนี่ย
ร้านขับ
อ๋อนี่นะครับนะร้านเจ๊ดมขายส้มตำนะครับตรงตลาดต้องชมนะครับขายข้าวผัดนะครับขายส้มตำด้วยนะครับนะไก่ย่างก็มีนะครับอร่อยมากนะครับน้องเบิร์ตนะครับและน้องกิตนะครับนะตอนนี้กำลังกินเลยนะครับ อันนี้เป็นแผงพี่ออดนะครับอันนี้อะไรพี่ออดเนี่ย เรียกอะไรเนี่ย
เป็นเป็นกำไรเงินโบราณนะ
โบราณเนาะกำไรข้อมือ
กำไรข้อมือ
เท่าไหร่อย่างเงี้ยแพงไหม ของเก่า
แปดร้อย
แปดร้อย
หนักนะ เงินเป็นเม็ด
ของเก่าของเก่า เดี๋ยวก่อนให้วางขายก่อนนะชอบชอบชอบ ผมชอบอะไรแปลกๆไม่ซื้อไปขายแล้วขายไม่ได้ ชอบอะไรแปลกๆซื้อไปเต็มหมด ที่บ้าน ปีแล้วซื้อไปเท่าไหร่ปะ เต็มหมดที่บ้านอ่ะไม่มีที่จะเดินแล้ว คนที่บ้านบอกให้หยุดซื้อแล้วมั้ง <laughs> น้องมินมาแล้วนะครับนะน้องมินพรมบุรีมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ โจเมืองสิงห์ครับน้องปอนนะครับพรมบุรีนะครับ เอาอะไรดีพี่ เลือกเลย สำหรับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เช้านะครับใจจนถึงหกโมงเย็นเลยนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ในโดมจอดรถแบบนี้นะครับ ตั้งอยู่ในโดมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับสะดวกสบายมากนะครับนะฝนตกไม่เปียกแดดออกไม่ร้อนนะครับที่จอดรถนะครับเป็นพันคันรอบบริเวณวัดร่มรื่นมากนะครับนะห้องน้ำเป็นร้อยห้องนะครับมาติดต่อซื้อขายกันได้นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับนาเซียนพระเยอะมากนะครับเปิดดูเลยพี่ เอาไหนดีเปิดเลย เอาอะไรดีอะไรดี
เล็งไว้ก่อน
เล็งเลยเอาเลย ผมประจำการที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับทุกวันนะครับนะตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะไปจนถึงนะครับช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับถึงจะกลับนะครับผู้ที่จะนำพระเครื่องมาขายผมนะครับนะมาได้เลยนะครับนะตั้งแต่สามโมงเช้านะครับไปจนถึงช่วงเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับหลังจากนั้นต้องโทรมาก่อนนะครับที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หกสามหนึ่งสองสองสี่นะครับตอนนี้หัวรวมแล้วนะครับนะมีน้องปอนปานะครับโจเมืองสิงห์นะครับนะแล้วก็น้องมินพรมบุรีนะครับสวัสดีครับน้องมินพรมบุรีนะครับนี่นะครับนะ วันนี้พาน้องชายมาเหรอ อ๋อเด็กปั้น จะปั้นได้ไหมเนี่ยจะเป็นเป็นไหมเนี่ย สอนสอนน้องอะไรบ้างยัง สอนแล้วสอนอะไรบ้างสอนอะไรบ้าง นิดหน่อยนะ เริ่มฝึกหัดไปนะ เนี่ยเดินตามมันนั้นแล้วจะดัง ถ้ามาอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ปั้น เอาอันนี้ดังไปแล้วเนี่ยดังจริง นี่ครับหัวรวมนะครับวันนี้นะครับนี่หัวรวมแล้วนะครับตอนนี้นะครับเซียนพระเยอะมากนะครับนะ นี่ครับ มาซื้อมาขายกันได้นะครับนะที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมโพธิ์พิกุลทองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับโพธิ์พิกุลทองนะครับนะ จะไม่มีเรื่องเสื่อมเสียนะครับมีแต่เรื่องดีๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับนะขอบคุณมากนะครับ